ใส่ปุ๋ยยังไงสร้างผลกระทบให้กับต้นไม้ วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้เองผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ กับ ประสบการณ์ที่สมาชิกเนี่ย โทรมาถามนะครับ เกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยต้นไม้นะครับ ผมก็เลยวันนี้ เตรียมตัวอย่างมาสาธิตให้ดูนะครับ ลักษณะการใส่ปุ๋ยของสมาชิกท่านนี้ที่ถามผมมานะครับ ผมก็จะมาแชร์เพื่อที่จะได้เป็น ประสบการณ์ให้กับสมาชิกท่านอื่นที่กำลังคิดจะทำนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมจะเล่าเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการกระทำที่ไม่ควรทำกับต้นไม้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมันตายนะครับ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะม่วงต้นฝรั่งหรือต้นไม้อะไรก็ตาม ที่เราปลูกลงไปนะครับ การใส่ปุ๋ยที่จะสร้างผลกระทบให้กับต้นไม้ก็คือ การนำปุ๋ยนะครับที่มีความเข้มข้นสูง เช่น ปุ๋ยสูตรนะครับ ไม่ว่าสูตรอะไรก็ตาม เช่น สูตร 15 15 15 หรือสูตร 25 77 หรือสูตรอื่นๆที่เราต้องการนำไปใส่ให้ต้นไม้เขาเนี่ยได้รับธาตุอาหารเนี่ยการหวังดีของเรานะครับ มันคือการ อาจจะเป็นการหวังร้ายให้กับต้นไม้นะครับ อาจจะเป็นการทำร้ายต้นไม้ของเรานะครับทำร้ายยังไงครับ การใส่ปุ๋ย หากนำปุ๋ย ไปใส่ที่โคนต้นโดยตรงนะครับ ความเข้มข้นของปุ๋ยเนี่ยมันจะละลายแล้วมันจะลงไปสู่ระบบรากระบบต้นนะครับ ทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยได้รับความเข้มข้นจากปุ๋ยมากเกินไป แล้วก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยมันเกิดการตาย ในที่สุดครับ เพราะว่าพอมันได้รับความเข้มข้น จากปุ๋ยที่เราเติมลงไปครับ มันเลยทำให้ ต้นไม้ที่เราปลูกไปแล้วนะครับ ตายภายหลังหลังจากที่เรา ปลูกไปแล้วนะครับ ดังนั้น ในการใส่ปุ๋ยที่ไม่ควรทำไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักก็ตามนะครับ ปุ๋ยคอกเก่าก็ตาม หรือจะเป็นปุ๋ยสูตรที่ผมอธิบายมาก็ตามนะครับ เราไม่ควรเอามาใส่ที่บริเวณโคนต้นโดยตรง แล้วการใส่ที่ถูกต้องคือการใส่แบบไหนนะครับ การใส่ที่ถูกต้องสำหรับต้นไม้ของเราก็คือ การที่เรามาทำความสะอาดบริเวณโคนต้นไม้ของเรานะครับ ก็คือการถากหญ้าเอาวัชพืชออกจาก บริเวณต้นไม้ของเราที่ปลูกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งมะม่วงหรืออะไรก็ตาม ถากโคนให้มีความกว้างจากโคนต้นห่างออกมา 50-60 เซนติเมตรนะครับ แล้วเราเนี่ย ก็นำปุ๋ยที่เราจะใส่ให้เขาเนี่ย โรยรอบโคนนะครับ ประมาณ2ช้อนแกงนะครับโรย ให้รอบนะครับ ช้อนแกงก็คือช้อนกลางที่เราเอาไว้ตักอาหารนี่แหละครับถ้าใครมีช้อนเก่าๆก็มาตวงก็ได้แล้วก็โรยให้มันรอบต้นนะครับ พอโรยรอบต้นเสร็จแล้วเนี่ยถ้าหากเรามีปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักเนี่ยเราเอามาใช้ร่วมกันก็จะเป็นการทำให้ต้นไม้เนี่ยได้รับทั้งธาตุหลักธาตุรองจุลินทรีย์ต่างๆที่ใส่เข้ามาในปุ๋ยเนี่ยมันจะช่วยทำให้ดินของเราเนี่ยร่วนฟู พอใส่ทั้งสองอย่าง ไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการ พรวนดินกบปุ๋ยที่เราเอามาใส่ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยสูตรปุ๋ยคอกกบมันไว้นะครับเพื่อป้องกัน ไม่ให้ปุ๋ยเนี่ยมัน กระเด็นไปที่อื่นหรือหากมีสัตว์มีไก่มาคุ้ย มันจะกระเด็นออกไปที่อื่นเนี่ยเราก็จะ กลบมันไว้แล้วเราก็รดน้ำตามหลังจากที่เราเอาปุ๋ยเนี่ย มาใส่ ที่โคนต้น คราวนี้ หากใครที่ทำแล้วนะครับทำเหมือนที่ผมบอกว่ามันไม่ควรทำเนี่ย จะแก้ไขยังไงหากต้นยังไม่ตายนะครับมันก็มีการแก้ไข อยู่ คือเมื่อเรารู้ว่าเราใส่ไปแล้วแต่เราอาจจะยังไม่ได้รดน้ำนะครับ ปุ๋ย อาจจะยังไม่ละลาย หรือรดน้ำไปแล้วแต่ยังละลายไม่หมดนะครับก็ให้ทำการ โกยปุ๋ยออกจากโคนต้นไม้โดยด่วนนะครับแล้วก็ ทำการนำปุ๋ยพวกนี้ให้ออกมาห่างจาก โคนต้นไม้ที่เราใส่ไปนะครับ เพื่อลดความเข้มข้นที่มันจะลงไปที่โคนต้นนะครับเมื่อเราโกยออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ให้ทำการรดน้ำเพื่อให้เกิดการชะล้างทำให้ ปุ๋ยที่มันมีความเข้มข้นเนี่ยมันถูกเจือจางโดยน้ำนะครับก็คือ รดน้ำไปให้มันชุ่มให้มันโชกให้มันท่วมไปเลยนะครับเพื่อที่ให้ปุ๋ยพวกนี้มันละลายแล้วมันไหลออกไปด้านข้างไม่อยู่ที่กกต้นไม้ของเรา เท่านี้เองก็จะช่วยต้นไม้ที่เราได้มีการใส่ปุ๋ยแบบผิดไปเนี่ยทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมัน รอดนะครับก็คือมี2อย่างคือถ้าใส่แล้วรดน้ำตาม ไปแล้วจนปุ๋ยละลายไปหมดแล้วเนี่ยแล้วต้นแสดงอาการเนี่ยก็อาจจะช่วยไม่ทันแต่ถ้าเกิดใครเพิ่งไปทำใหม่หรือใครคิดจะทำเนี่ยก็อย่าไปทำเหมือนสมาชิกท่านนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเกิดความเสียหายแล้วก็จะตายในที่สุดวันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังครับสำหรับประสบการณ์กับสมาชิกที่ถามมานะครับผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ดูนะครับว่าการทำที่ถูกต้องและการทำที่ผิดมันเป็นแบบไหนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe ครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ